คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นคณะที่กล่าวได้ว่า มีรากฐานกำเนิดมาพร้อมกับการกำเนิดวิทยาลัยวิชาการศึกษามหาสารคาม คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มีภารกิจหลักที่ได้ปฏิบัติมาตั้งแต่เริ่มเป็นวิทยาลัยวิชาการศึกษา คือ มุ่งผลิตบุคลากรทางการศึกษาในสาขาวิชาการต่างๆ ที่มีคุณภาพ เพื่อพัฒนาการศึกษาท้องถิ่นและประเทศให้เจริญก้าวหน้า โดยยึดหลักปรัชญาที่ว่า การศึกษาคือความเจริญงอกงาม สัญลักษณ์ประจำคณะศึกษาศาสตร์ ตราสัญลักษณ์ประจำคณะ คือ ตราโรจนศาสตร์ ประกอบด้วย หนังสือเป็นตัวแทนของการศึกษา หน้าสามหน้า หมายถึง ศีลธรรม ปัญญา และการพัฒนาประชาคม สีเหลือง คือสีของศาสนา สีเทา คือสีของสมอง และสีแสด คือสีของความทันสมัย และการปฏิรูป หนังสือที่กางออกเสมือนปีกของนกที่จะโบยบินไปสู่ขอบฟ้ากว้าง อันหมายถึง การศึกษาทำให้คนมีอิสระทางความคิด ไม่มีกรอบ ไม่มีพรมแดน ตราโรจนากร สัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม อยู่ในหน้าหนังสือ อันหมายถึงคณะศึกษาศาสตร์เป็นคณะแรกที่ก่อตั้งมาพร้อมกับมหาวิทยาลัยมหาสารคาม